เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากๆครับผมก็จริงๆได้มีโอกาสเข้ามาในครอบครัว L'Oreal ก่อนหน้านี้แล้วด้วยสำหรับ L'Oreal Excellence นะครับผมวันนี้ก็มาเป็น L'Oreal ตัว Skincare ใช่ไหมครับก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมโครงการนี้ครับ
พูดถึงแคมเปญโครงการของเราหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวพีพีที่ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ L'Oreal แคมเปญนี้นะครับก็จะพูด สอง เรื่องก็คือคุณค่าของตัวเราเองหมายความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี้ยหลายคนก็ตีความได้หลายแบบเนาะจริงๆตัวพีเองพีตีความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยคือคุณค่าในตัวเราเองแล้วถ้าเราเห็นในคุณค่าในตัวเราเองแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเนี่ยทำอย่างอื่นได้อย่างประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของคนอื่นด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อ street bully ใช่ไหมครับผมตัวนั้นก็จริงๆอยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับทางเพจของ L'Oreal นะครับผมเข้าไปดูกันได้คลิปเนี่ยจริงๆ สิบ นาทีเอง อยากให้ทุกคนเข้าไปศึกษากันครับลองไปดูกันครับ
ได้มาร่วมงานกับน้องวิชาด้วยแล้วก็แม่ชมด้วยอย่างแม่ชมเคยร่วมงานแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็แบบมาร่วมในแคมเปญด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับผมก็ดีใจครับผมจริงๆได้มีโอกาสร่วมงานทั้งสองคนแล้วพี่นิชาด้วยแล้วก็พี่พี่ชมอยู่แล้วด้วยครับก็ถือว่ากลับมาอีกครั้งก็น่ารักเหมือนเดิมครับพี่ๆก็น่ารักเสมอครับ
ฝากถึงแคมเปญเราหน่อยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับ L'Oreal Paris ด้วยนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะครับผมทั้งตัวแคมเปญเองแล้วก็ทั้งตัว Product เองด้วยครับ
วัน
อ่ะวันเกิดน้องพีเป็นไงบ้างครับ
วันเกิด
ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ ครับผม
ปีก็ทำงาน
ยี่สิบสี่
ก็ทำงาน
วันเลขยี่สิบสี่เป็นไงบ้างสำหรับพีพี
ยี่สิบสี่เหรอ
ก็เป็นตัวเลข
ก็แก่นิดนึง
เออตกใจไหมกับตัวเลขว่าแบบ
ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ จริง ๆ แบบเหมือนแบบตอน ยี่สิบ อย่างเงี้ยแบบแป๊บเดียวเองแล้วอยู่ดีก็อ่ะยี่สิบสี่ แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจนิดนึงครับผม
ความพิเศษปีนี้มันยังไงบ้างคะ
จัดโปรเจกต์ให้เต็มแน่นไปหมดเลย
พี่พี
ก็มีมีแฟนๆ แฟนๆ ก็จัดโปรเจกต์ให้ครับ ก็เป็นเป็นแบบเหมือนเป็นบิลบอร์ดอะไรอย่างงี้ให้ด้วย แล้วก็จริงๆแบบมีโปรเจกต์ตามแบบตามป้ายโฆษณาต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตุกๆอะไรด้วยใช่ไหม
ไปดูเอง
ด้วย
ไปถ่ายรูปไปอะไร
ก็ไปไปดูเองไปทุกปีครับผม ก็เขาตั้งใจทำให้ตัวพีเองพี่ก็ตั้งใจจะจะไปดูให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเก็บโปรเจกต์ครบไหมฮะ
เกือบครบ
เออ
มันมีหลายที่มากๆครับ แล้วจริงๆวันนั้นแบบเหมือนเลิกงานดึกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปที่ที่มันยังเปิดอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้นิทรรศการหลายๆคนแซวว่าเออกับเรื่องที่เขาจัดซุ้มเป็น
จัดซุ้มให้ที่
คนบอกเป็นนิทรรศการเงิน
ตกใจมากก็คือเค้กก็คือกี่ชั้นนะยี่สิบสี่ชั้น
ใช่สี่เมตรห้าเมตรอะ
แบบสี่ห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แบบก็น่าจะเล่นใหญ่
หลายคนตกใจหลายคนคาดเดาถึงมูลค่าที่จัดให้ทั้งหมด
มูลค่าไม่สำคัญค่ะ
อ่า
สำคัญที่ความรู้สึกมากกว่า
แต่ว่าปีหน้าไม่ต้องเป็นเงินก็ได้
ไม่เป็นเงินก็ได้จริงๆพี่พี่พี่รู้สึกว่าจริงๆเราไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ครับผมไม่ต้องเป็นของขวัญอะไรก็ได้จริงๆแค่เรามาได้มาเจอกัน
เออ
เราเรามางานแล้วทุกคนมาเจอพี่มา support พี่ขนาดเนี้ยครับผมพี่ก็ดีใจแล้ว
ได้นับไหมคะว่าเท่าไหร่ในห้องนั้น
ไม่ได้นับเลยครับผม
ยังไม่ได้นับหรือว่านับไม่หมด
และมันก็อ่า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 ที่บ้านนับให้
แต่เหมือนว่าเราจะเอาไป donate ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับพาไปมาไป donate ด้วยบางส่วน
ใช่ครับ ก็ที่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับผมในนั้นก็ไปบริจาคครับผมช่วยเหลือที่ทางโรงพยาบาลด้วยครับ
เออเล็งไว้ที่ไหนคะพี่พี
ลงเล็งไว้ที่ไหนก็จริง ๆ ก็โรงพยาบาลเออสภากาชาดแหละครับ
ถือถือว่าเยอะสุดไหมคะปีนี้
ปีนี้ถือว่าเยอะสุดครับ
จังหวะที่เห็นครั้งแรกแบบตกใจเลยมากๆไหมครับ
ตกใจครับตกใจมากๆเพราะว่าไม่คือไม่คิดว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเหมือนเราทำงานมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามสี่ปีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่คิดว่าปีที่สี่อะไรเงี้ยเราเราจะได้แบบเฮ้ยมันจะเยอะกว่าเดิมมันจะมากกว่าเดิม จริง ๆ แบบไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยเราเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแบบจะได้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
ชอบเลยไหมคะสวนดอกไม้แบบนี้
ส่วนดอกไม้ I love ค่ะ
แต่ที่คุณโฟกัสของขวัญของบิวกิ้นนะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กล่องแดงในตำนานน่ะ
เขาก็เขาก็ตั้งใจซื้อให้แหละ
คือเขาให้กล่องแดงทุกปีเลยเหรอพี่พี
ใช่เขาให้กล่องแดงทุกปี
เพราะอะไรเพราะเรา love อยู่แล้วหรือไง
ก็ไม่รู้เขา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 ก็น่าจะคิดไม่ออกอะไรเงี้ย
เขาบอกว่ามีคุณค่าทางใจ
มีคุณค่าทางใจครับผม
มันมีความหมายกล่องแดงพิเศษไหมครับ
จริงๆจริงๆอะไรก็ได้ครับผมไม่ไม่ได้แบบเออจะต้องแบบกล่องแดงกล่องดำหรืออะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แบบบิวกิ้นซื้ออะไรให้ก็ได้ บอกแล้วว่าแบบทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ
วันนี้ใส่
วันนี้ใส่มาไหมคะ
อะไรนะ
วันนี้ใส่มาไหม
ไม่ใส่วันนี้ดูแบบ
เออ
แสดงว่าเป็นซอย
วันนี้แบบผิด
แสดงว่าเป็นซอยโป๊ะแล้วแสดงว่าเป็นซอยจริงๆที่เขาให้เขาให้กล่องกล่องแดงมากี่ปีแล้ว
เจ็ดครับ
โอ้
มีแบรนด์อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แบรนด์มันอยู่แถวๆนี้
ห้างนี้แบรนด์มันเยอะมากพี่หนูจำไม่ได้
เอาเก็บไว้ไหนคะเอาปกติจะใส่ในโอกาสไหนคะของที่เขาให้เนี่ย
ก็ใส่ทุกวันนี่แหละครับผมเขาชอบให้ใส่ทุกวันเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบอยากซื้อมาแล้วให้ใช้มากกว่าอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ไม่ใส่อ่ะ
อะไรนะ
วันนี้ไม่ใส่อ่ะ
สีมันไม่เข้า
เอาไม่ match
แล้วมีชิ้นไหนที่แบบกินเคยให้บ้างคะในตัวตอนนี้
ไม่มีวันนี้หนูไม่ใส่อะไรเลย
อ่า
มีแหวนเคยได้แหวนบ้างยังคะปีเจ็ดปีที่ผ่านมา
ก็รออยู่
ปีหน้าเนาะปีหน้าก็ต้องแหวนแล้วเนาะ
เขายังไม่เคยให้แหวนใช่ไหม
ยังไม่เคยได้แหวนจริงเหรอพี่
หนูก็พูดไปแล้วว่ากี่กะลัด
เออ
เราจะใส่ข้างไหน
อะไรนะครับ
นิ้วไหน
นิ้วไหนก็ได้
อ่า
เดี๋ยวให้แบบผู้จัดการส่งไซส์นิ้วไปให้
โอ้โหไปเลือกเองก็ได้นะ
อะไรนะครับ
กำลังจะแอบถามว่าเขาถามไซส์นิ้วมาหรือยัง
เดี๋ยวส่งชาร์จให้ทุกนิ้วเลย
ส่งชาทุกนิ้ว
เอาสิบนิ้วเลย
ให้เขาอวยพรอะไรบ้างเขาพูดพูดอะไรบ้างเข้ามา
ก็ไม่อวยพรอะไรแหละครับผมแบบเหมือนเหมือนจริงๆแบบเราอยู่ด้วยกันทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจอกันก็เขาก็บอกว่าเออวันเกิดปีนี้ก็ขอให้แบบมีแต่ความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับผมแต่ก็จริงๆสำหรับพีพีก็ดีใจมากๆครับที่ที่เหมือนแบบเออเขาเขายังให้ความสำคัญกับกับกับเราทุกปีเลย แล้วก็แบบเจ็ดปีผ่านมาแล้วก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิมกับพี่เสมอเลย
พี่พี่รอลุ้นไหมคะว่าแต่ละปีเขาจะให้อะไรเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะร้องแบบเอ้ยปีนี้เธอซื้อนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่พูดไปก็คือพูดเล่นแหละครับแหวนเอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้จริงหมดเลยเนาะ
ซื้ออะไรได้จริงก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออหูแดงเป็นไรคะพี่
อะไรนะ
หูแดงเป็นไร
ไฟมันส่อง
อ๋อ
ไฟอยู่นี่
รู้สึกอย่างที่กิ้นเขาตามเขาตามใจเราอะเวลาเหมือนเขาใส่ใจเราเราบอกอยากได้อะไรเขาก็แบบพยายามหามาให้
หนูก็ตามใจเขาเหมือนกัน
อ๋อ
หนูก็หนูก็ตามใจเขาเหมือนกัน
หยวนหยวนเหรอ
หยวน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 ก็ดีใจดีใจครับผมดีใจที่เดินทางกันมาเรื่อยๆ แล้วก็จริง ๆ ดีใจที่เขายังน่ารักแบบเหมือนเดิมเลยจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
แล้วก็จะจับมือกันไปตลอด
ก็ตลอด
เออ
ขอบคุณครับพี่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ชงละ เข้ม